โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะ แล้วก็อยู่กับผมวันนี้ อยู่กับผมแจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้อะไร แจ็คกี้ แจ็คกี้ 17Y เราก็ไปอยู่กับเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ อันนี้มาเล่น Mobile เราก็มาคลาสสิก ผมมาเล่นฮีโร่รีเมคใหม่ ชื่อว่ากู ที่แรกอะอยากเล่นคิมมี่ แต่ดู ผมไม่รู้นะว่ากูปรับอะไรใหม่บ้าง น่าจะเป็น skill อะ มายืนกับเจ้าชู item ก็ยังเหมือนเดิมนะ อ้าวโห คิมมี่กู ขอบคุณมากครับ ตัวละครที่ผมอยากเล่น ห้าวเหรอ มีอะไรบ้างครับผมวันนี้ นี่มาดิ ตายซะ เนี่ยผม skill ก็ไม่มีอะไรมาก ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม แต่ว่าที่เขาปรับใหม่อะเป็น ulti แหละ โอ้ skill 2เหมือนว่าจะปรับให้มันกว้างขึ้นนะ ก็ดีแหละ เอาดี เอาดี ตีเราไม่เข้านะ เอาดี แต่ว่าเปลือง mana มากเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมจะ skill ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม skill 2มันค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นอะ แล้วรู้สึกว่า skill 1ถ้าไม่โดนฮีโร่ก็จะไม่รีละ แต่ก่อนหน้านั้นอะคือถ้ามันโดนตัวอะไรมันก็จะรีใช่ไหม ดิวหมอดแผ่นนี้ขี้โกงนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังไม่เวล4เลย ไม่นะลิงผม ไปไปไปไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมกูมัน งง อ๋อ อย่าบอกนะว่า passive จะแปลงร่างอะ คือยังไง อ๋อ เหมือนว่า skill 2มันจะปรับนิดหน่อยนะ ทำให้กูสามารถเกาะหัวชาวบ้านได้เร็วขึ้น เฮ้ย ผมว่ากู patch เนี้ยเอามาเล่น EXP ได้เก่งมากเลยนะเนี่ย ก็แบบ มันค่อนข้างขี้โกงอยู่แล้วนะตัวนี้ เอามาแก้ทางพวกแบบตัว burst อะ อย่างอากัสอะไรเงี้ย เราจะออกมาเผาไหม้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดตาม โอ้โห คิมมี่เขา ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดตามเกม mobile นะครับ ชอบเสียงเอฟเฟกต์นะ Yeah มีสีมือแล้วตึงขึ้น สวัสดีครับเจ้าชู ไปไหนละ ไปไหนละ เกมนี้ไม่มีอะไรมากหรอก น่าจะไร้สาระด้วยซ้ำ มาเล่นเฉยๆ ก็มารีวิวกูแหละ จะรีวิวคิมี่ แต่ว่าเขาหยิบไปก่อน เครื่องผมมันกาก รอเครื่องใหม่ โอ้โห ไม่นะเพื่อนเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนวะเนี่ย โอ้โอ้โห แม่งมันฟิกเข้าป้อม skill 2ก็สามารถที่จะ ไล่ ulti ได้ ส่วน ulti ก็สามารถเกาะหัวชาวบ้านได้ในทันที ก็ถือว่ากู patch นี้เล่นง่ายขึ้นนะ แต่แบบ แม่งกูกากจังวะ <laughs> ผมกาก ผมเล่นไม่เก่งเลย โอเค เกมตามซะขนาดนี้เล่นออกยากมากเลยอะ อู้โดนเตะ โอ้ย ทำไมมันอนาถจังครับ skill 2นี่คือแค่กดใช้เฉยๆมันก็เนี่ยแปลงร่างละ อยู่ได้กี่วินาทีครับ นี่อยู่ได้4วินาทีนะ สวัสดีครับเจเดียมอดไปไหนครับ สวยๆ ก่อหัวเลย ก่อหัวเลย ไปละ ไปละ เขาไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว ใจเย็นครับพี่ ใจเย็น เอื้อ ครับ คิมมี่ครับ ตายแล้ว รู้สึกว่ารีโอมอด patch เนี่ยจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะ คือแบบยิ่งเล่น jungle ยิ่งเก่งอะ patch นี้รีโอมอด ulti ขี้โกงมากนะ เกาะได้เยอะวิ่งก็เร็ว โดน nerf damage นิดเดียวเอง ดูดิ เอาไม่ลง มา มา มาเดี๋ยวเปิดให้ จะตายแล้วจะตายแล้ว อันติรีครับมาอยู่ไฟได้นานๆเลย แรงมากแรงมาก ก่อหัวก่อหัวเออ นี่ครับผมการเล่น อู้ผมจะตาย อุ้ยมันจะตายแล้ว skill ไม่ได้อะ เห็นไหมกูแผ่นนี้เก่งมากแต่ว่าเกมตาม จบเลย ต้องไปเติมไฟก่อนครับ ถ้าเป็นผู้เล่นที่ดีนะเราจะต้องแทงให้เพื่อน เกมนี้ไม่มีแทงอะ อ้าวจบแล้วชีวิตเองอะ เฮ้ย carry carry ไปดูเลนตัวเองก่อนละกัน เว้ยมันนำมากเลยอะเราเล่นไม่ได้เอ้ยชูชู โดนก่อหัวแล้วครับ อ้าวอ้าวเอาไงต่อเอาไงต่อ เดี่ยงครับ skill สองขี้โกงมาก ตอนนี้สกอร์ผมเริ่มจะดีแล้วนะ เดี๋ยวเราเล่นเป็นแทงค์นะเราก็จะออกของแทง ต้องเน้นยืนนานนะ คือกูมันเป็นตัวละครเน้นเปิดไฟอยู่แล้วนะครับถ้าเล่น EXP ก็เปิดเลย เพราะว่ามันถึก <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเล่นเป็นตัวเก็บงานก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ อยากได้ carry อะแต่เพื่อนจะตามไหมแค่นั้นแหละ เสียงติ้มลิ้มมากครับคิมมี่ ไม่นะ carry เราโดนล้วง ไปแล้ว ถ้าก่อนที่จะเปิดก็ skill 2เนาะ เอ้ยเอ้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อุ้ยโดนดึงโอ้ยไม่มีใครมาเติมเลย แอะ ให้เพื่อนไม่มาเติม <laughs> จากโฟกัสที่ตัวละครตอนนี้ต้องโฟกัสเกมแล้วครับ โอ้โหสภาพเกม แพ้ก็ไม่เป็นไรอ่ะคุ้มแล้วที่ได้เล่นกูโชว์ศักยภาพตัวละคร โอ้ยโอ้ย จะไปเก็บแม่งโดนเก็บซะเอง ท่านผู้ชมคิดว่ากูแพทนี้เก่งไหมครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ชม เอ้ย แต่เราเกมตามนะ ก็เลยอาจจะสู้เขาไม่ได้ ไปไหนครับสวยๆ อย่ามาไล่ตามผมเลยครับ เอาลิงโดนซะงั้น ไปเล่นยังไงแล้ว เล่นไม่ออกก็ warp ใส่ เกมนี้ warp แล้วได้เพื่อน เดี๋ยวผมจะออกเป็นฮิวนะ ออกฮิวแล้วเก่งมากเลย อุ้ยแบตจะหมดแบตจะหมด อุ้ยอุ้ยรอ ulti cooldown ก่อน ผมจะตายแล้วเพื่อนก็ไม่เหลือหนีก่อนหนีก่อน ฝ่ายตรงข้ามก็เลือด low แล้วครับแต่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เคลียร์เรียนก่อน ตุ่ม สุดยอดครับปืนกลสุดซอย สายซอยสายซอย เจ็บนะเนี่ย เออเก็บ carry ได้หรือเปล่า หลิงเปิดละตามดิตามดิ เล่นได้สุดยอดมากเลย อ้าวโดนโดน อุ้ยอุ้ยเขาโดนไล่จิบหายแล้ว อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เออ อุ้ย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  ก็คิดเอาแล้วกันว่ากูแผ่นนี้โหดไหม ทีนี้พีนี่อยู่ได้อย่างนาน เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายผมจะออกมาเป็นก่อเกิดนะครับ อย่าเล่นแบบแล้วตายไม่อยากตาย โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน โดนซอย เกือบตุย <laughs> คลิปนี้เราไปทำอะไรเนี่ย ชอบอีโมจิตัวนี้มากเลยครับ เอาไปเกรียนชาวบ้าน โอ้ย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 เครื่องแหลกเครื่องแหลก อ้าว ไปละไปละไม่อยู่ละ ว่าไงครับบุญชู บุญชู เอา skill สองข้ามกำแพงได้อย่างแจ่มเลย เอา carry ครับ เอา carry ไปละ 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 ไปละกูไปละ กูไม่ตายหรอก เอาดี เอาดี <laughs> เกือบตายครับผมบุญเยอะ ทีมฝ่ายตรงข้ามไม่ตึงมากเลย มาเก็บงาน มาเก็บงาน อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว พร้อมจะแตกแล้วครับ เนี่ยโอ้โหแรงมากเลยอะทีละพันเลยอะ น่าจะแรงตาม HP คีปด้วย โอ้โห1,000เคลียร์คีปได้แบบชิวๆบอกเลยว่า main tank ครับผมกูนี่แบบสุดยอดเลย นี่ไม่ได้กดลงแรงทำไมตึงจัง โดนคิวอย่างเดียวเลยทีมเรา ว่าไงครับบุญชูไปไหนละ อิโมจิมันเกรียนดี บุญชูพาไปไหนอะเนี่ย อู้เยอะเกินเยอะเกิน ไปละไปละไปละ ท็อปจะแตกแล้วแต่พี่ยังไม่ตายครับ พี่คือบุญชู มันเปิดป้อมปราการแล้วโอ้โหเจ็บ โอ้ย เอะ แพ้ไหมก่อน ชู ป้อมแตก โอเคครับ <laughs> เรามาโชว์ความถึกของตัวละครเป็นไงบ้างไปดูกัน เกมนี้ผมรับ damage ไปเท่าไหร่ โอ้โห 41% เลยครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นตัวรับส้นตรีนได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ รับ damage ให้เพื่อนได้ดีมากเลย 41% มีใครในเกมทำได้เยอะเท่าเราบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวตัวละครที่ชื่อว่ากรู ก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวคิมมี่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากมาย ก็ลากันก่อนครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ